สำหรับมหาสติปัฏฐานสูตร ที่จะแนะนำต่อไปนี้ ก็มีชื่อว่าโพชฌงค์เจ็ด แต่ว่าเป็นโพชฌงค์ของมหาสติปัฏฐานสูตร นี่ผมก็จะขอนำมาพระบาลี มากล่าวไว้แต่เพียงพอเป็นนิทัศนะ แล้วก็ถ้าบางตอนใดๆ เห็นว่าคำอธิบายซ้ำๆกันมากผมก็ยังงดไว้ จะเอาแต่เนื้อแท้ของทั่วไปของ โพชฌงค์เจ็ดมาแนะนำบรรดาท่านทั้งหลาย สำหรับพระบาลีเนื่องในโพชฌงค์เจ็ดมีว่าอย่างนี้ สำหรับโพชฌงค์นี้เป็นโพชฌงค์ในมหาสติปัฏฐานสูตร ความมีอยู่ว่าปุณะจะปรังภิกขเวภิกขุ ธัมเมสุธัมมานุปัสสีวิหารติเป็นต้น ผมจะว่าเพียงเท่านี้ภาษาบาลี ก็ขอนำเอา เนื้อความซึ่งเป็นภาษาไทย มากล่าวต่อไปว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอยู่อีก <coughs> ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพชฌงค์ โพชฌงค์นี่ ความจริงท่านแปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้มีอยู่เจ็ดอย่าง ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ย่อมก็อย่างไรภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรม คือโพชฌงค์เจ็ดเมื่อดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ อันหนึ่งเมื่อสติสัมโพชฌงค์คือองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้คือสติ มีอยู่ณภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์มีอยู่ณภายในจิตของเรา หรือว่าเมื่อสติสัมโพชฌงค์ไม่มีณภายในจิตก็ย่อมรู้ชัดว่าสติสัมโพชฌงค์ไม่มีในจิตของเรา อันหนึ่งความที่สติสัมโพชฌงค์อันยังไม่เกิดขึ้นย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใด ย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วยอันหนึ่งความเจริญขึ้นความบริบูรณ์ของสติสัมโพชฌงค์ ที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเกิดขึ้นด้วยประการใดย่อมรู้ชัดด้วยประการนั้นด้วย นี่สำหรับบาลีต้นผมจะกล่าวไว้แต่เป็นเพียงเท่านี้ ทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าจะกล่าวไปยืดยาวเพราะมี7ข้อก็มีในความสำคัญ ต่อไปในตอนท้ายท่านว่าอะไรบ้าง เป็นว่าภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรม เป็นภายในบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมเป็นภายนอกบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมทั้งเป็นภายในและภายนอกบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรม คือความเกิดขึ้นในธรรมบ้างย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเสื่อมไปภายในธรรมบ้าง ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นและความเสื่อมไปในธรรมบ้าง ก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอ เพียงแต่สักว่าเป็นที่รู้เพียงแต่สักว่าเป็นที่อาศัย เพียงแต่สักว่าเป็นที่ระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกด้วย ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมพิจารณาเห็นธรรมในธรรมคือโพชฌงค์7อย่างนี้ นี่เป็นอันว่าผมขอนำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ซึ่งมีเนื้อความ7ข้อเหมือนกัน มีข้อความคำอธิบายเหมือนกันแต่เอาเรื่องของสติมาพูดแต่เพียงอย่างเดียว นี่สำหรับโพชฌงค์ตอนนี้เป็นเรื่องการที่เราจะพึงปฏิบัติให้เข้าถึง การปฏิบัติเข้าถึงจริงๆนี่เขาไม่ได้ใช้ การแกะตัวหนังสือเป็นสำคัญ การแกะตัวหนังสือเป็นปกตินั่นเขาเรียกว่าสัญญา เพราะว่าตอนตั้งแต่ธรรมานุธรรมาธรรมสติปัฏฐาน เลยนิวรณ์มาแล้วตอนนี้เป็นวิปัสสนาญาณทั้งหมด ตอนนี้เป็นตอนที่ใช้ปัญญา ไม่ใช่ใช้แต่ความจำอย่างเดียว คือจำได้ด้วยแล้วก็คิดตามด้วยพิจารณาไปด้วยทรงอารมณ์ด้วยมีทั้งสมถะและวิปัสสนาล้วน หมายความว่าสมถะคืออารมณ์ที่ทรงอยู่ เนื้อแท้จริงๆเป็นธรรมดา สำหรับโพชฌงค์องค์เป็นเครื่องตรัสรู้มี7อย่างที่กล่าวว่า1สติความระลึกได้ ตอนนี้สติเรานึกอะไร ต้องหันไปดูตัวนึกที่พระพุทธเจ้าบอกให้เรานึกบอกให้เราคิดเนี่ยเรานึกเราคิดอะไรกันแน่ ก็ต้องถอยหลังนึกคิดลงไปว่าตั้งแต่โน่นจับอานาปานุสติกรรมฐานเข้ามา ว่ากายานุปัสสนามหาสติปัฏฐานมีอะไรบ้างหนึ่งอานาปานุสติกำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก เพื่อเป็นการฝึกอารมณ์ของเราให้ทรงตัวนี่อย่าทิ้งไม่ได้ สองสัมปชัญญะตัวการ สัมปชัญญะตัวรู้ตัวว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่หรือว่าเราทำแล้วเราคิดแล้วเราพูดแล้ว สามอิริยาบถการเคลื่อนไหวทางกายเวลานี้เราเดินไปข้างหน้าหรือว่าเดินไปข้างหลังเราทำอะไรอยู่ แล้วก็ต่อมาสตินึกได้ไว้เสมอว่า คือในปฏิกูลบับอาการ32เต็มไปด้วยความสกปรก ในธาตุบัพคือธาตุสี่เต็มไปด้วยความสกปรก ในนวสีเต็มไปด้วยซากศพคือร่างกายของเราเหมือนกับซากศพมีแต่ความสกปรกเป็นของไม่น่ารัก ร่างกายของเราร่างกายของบุคคลอื่น แล้วก็มาด้านเวทนาในสุขเวทนาก็ดีในทุกขเวทนาก็ดีในไม่สุขไม่ทุกขเวทนาก็ดี ขึ้นชื่อว่าเวทนาทั้งหมดในเมื่อเรามีร่างกายเวทนาประเภทนี้มันก็ครอบงำจิตใจเรา แล้วก็มาในด้านจิตตานุปัสสนาว่าจิตมีราคะหรือว่าจิตไม่มีราคะ จิตมีโทสะหรือว่าจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะหรือว่าจิตไม่มีโมหะอันนี้ต้องทวนต้นกันอยู่เสมอ จึงกระทั่งเรื่อยเข้ามากว่าจะถึงโพชฌงค์ย้อนกลับถอยหลังเข้าไป ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์สอนเราเพื่ออะไร สอนให้เราทราบสอนให้เราเข้าใจว่าการมีเบญจขันธ์แบบนี้มันเป็นปัจจัยของความทุกข์ ในตอนท้ายท่านยังกล่าวว่าเราไม่ควรยึดถือร่างกายของเรา ร่างกายของบุคคลอื่นและวัตถุทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในโลกปล่อยอารมณ์เสีย เรียกว่าตัดสกายทิฏฐิอารมณ์ก็ถึงพระนิพพานคือความเป็นอรหันต์ นี่สติตัวนี้ต้องนึกย้อนถอยลงไปเสมอว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นความจริงตามนั้นนี่เราต้องใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วย ไม่ใช่ว่าเอาสติเข้าไปนึกนึกแล้วก็นึกเฉยๆตามแบบฉบับที่เขาเขียนมาใช้ไม่ได้ กำลังใจต้องเห็นไปด้วย สติที่จะทรงขึ้นมาได้หรือไม่ได้ก็ใจเป็นตัวนึก เมื่อนึกขึ้นมาได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาไปตามนั้น นี่เป็นอันว่าสตินี่นึกไว้ตั้งแต่อานาปานุสติกรรมฐานเข้ามาจนทั้งถึงโพชฌงค์เจ็ด ให้ท่านทั้งหลายพยายามใคร่ครวญพิจารณาทบทวนอยู่เสมอเป็นปกติ แล้วจิตของท่านจะคลายจากอำนาจของกิเลสทีละน้อยละน้อยตามความตั้งใจ หรือว่าตามความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกอะไรไม่นึกก็ช่างเถอะนึกไว้เสมอว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายเต็มไปด้วยความสกปรกโสมมร่างกายเต็มไปด้วยปัจจัยของความทุกข์ อารมณ์คือเวทนาที่เข้ามาเสวยกับใจก็เป็นเครื่องทำใจให้ไม่สบายอยู่ตลอดเวลา เราไม่มีความปรารถนาที่มีร่างกายต่อไปสำหรับเรา นี่สำหรับเรื่องสติคิดอย่างนี้พยายามคิดไปด้วยแล้วก็ใช้ปัญญาด้วยคือว่าไม่ใช่จำอย่างเดียว จำอย่างเดียวใช้ไม่ได้ นี่มาโพชฌงค์ข้อที่สองธรรมวิจยะคือความสอดส่องธรรม ตัวนี้เป็นตัวบอกถึงปัญญาโดยชัด ว่าใคร่ครวญสอดส่องธรรมมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งมาถึงโพชฌงค์ตัวนี้ เมื่อเวลานี้จิตใจของเราเนี่ยพอใจมีความเข้าใจในธรรมนั้นไหม เห็นด้วยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเปล่านับตั้งแต่อารมณ์ต้น คือตั้งแต่อานาปานุสติกรรมฐานเข้ามา จนกระทั่งกว่าจะถึงโพชฌงค์เจ็ด ตอนนี้กำลังใจของเราซึ้งในธรรมนั้นบ้างหรือเปล่า เรามีอารมณ์ละอะไรได้บ้าง ของหยาบที่เราจะพึงละได้คือร่างกายมันเต็มไปด้วยความสกปรกใจปัญญาของเรามองเห็นหรือเปล่าหรือว่ายังมีความมัวเมาอยู่ นี่องค์สมเด็จพระบรมครูให้สอดส่องหาความจริง ถ้าจะสอดส่องกันโดยย่อๆจริงๆก็หมายความว่ากรรมที่เป็นกุศลก็ดีกรรมที่เป็นอกุศลก็ดีคืออารมณ์คิดที่มาในใจ มันมีในใจของเราอยู่เป็นปกติในส่วนใดเป็นส่วนมาก คือความรู้สึกที่เป็นอกุศลมากหรือว่าความรู้สึกที่เป็นกุศลมาก นี่เป็นของผิวเผิน ถ้าจะนึกลงไปทีว่ากำลังใจของเราทรงตัวมั่นเป็นสมาธิเกาะอยู่กับอารมณ์ที่เป็นกุศลตลอดเวลาหรือเปล่า ที่เรียกกันว่ากำลังของฌานโลกีอันนี้มีในใจของเราเป็นปกติไหม ไม่ว่าแต่สูงขึ้นไปว่าเวลานี้จิตใจของเราสามารถจะตัดขันธ์ห้าได้หรือยัง เรายังมีห่วงร่างกายของเราหรือว่าเรายังห่วงร่างกายของคนอื่นหรือว่ายังห่วงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกหรือบางอย่าง ถ้าขึ้นชื่อว่าความห่วงใยใดๆยังมีอยู่ยังถือว่าใช้ไม่ได้ เรายังไม่เชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรด้วยอำนาจปัญญาจริง ต่อเมื่อไรเราพิจารณาว่าขันธ์ห้าเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความสกปรก ไม่น่ารัก ขันธ์ห้าเป็นสภาวะเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่มีการทรงตัว ขันธ์ห้าต้องสลายตัวไปในที่สุดมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา สภาวะนั้นนี้เมื่อใดเราเกิดขึ้นมาอะไรมีขันธ์ห้าอะไรเราต้องพบกับความทุกข์เมื่อนั้น แต่ว่าเวลานี้จิตใจของเราวางขันธ์ห้าเสียได้แล้วอยากจะตายก็เชิญ ถือว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของสำหรับของเราที่ยังมีขันธ์ห้าต่อไป กำลังใจของเรามีความมั่นคงอย่างนี้บ้างหรือเปล่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังโยคสามต้นสกายทิฏฐิมีความรู้สึกว่าเราจะตาย วิจิกิจฉาไม่สงสัยในคำสั่งคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีศีลบริสุทธิ์ แล้วก็ศีลปตปรามาสมีศีลบริสุทธิ์รักพระนิพพานเป็นอารมณ์เป็นองค์ของพระโสดาบันสามารถทรงได้หรือยัง ถ้ายังก็เร่งรัดจัดทำขึ้นและยิ่งไปกว่านั้นก็พยายามสังโยค อันดับที่สองก็คือว่ากามฉันทะเราตัดฉันได้ด้วยกำลังของอสุภกรรมฐาน หรือว่าปฏิกูลบัพธาตุบัพนวสีเราสามารถตัดได้แล้วหรือยัง หรือพยาบาทสามารถจะตัดได้ด้วยอำนาจของปัญญาคือใช้พรหมวิหารสี่เข้าขัดขวางแล้วตัดได้หรือยัง นี่เป็นองค์ของพระอนาคามีสำหรับพระอรหันต์จะไม่ต้องว่ามาก พระอรหันต์ก็กล่าวมาแล้วก็คือตัดขันธ์ห้าเสียทั้งหมดขันธ์ห้าของเราขันธ์ห้าของเขาทรัพย์สมบัติทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราหมด ไม่มีการยึดถือขันธ์ห้าร่างกายของเราร่างกายของบุคคลอื่นและทรัพย์สินต่างๆในโลกลอยหมดถือว่าสภาวะมันเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น มันจะอยู่ก็อยู่มันจะตายก็ตายช่างมันความห่วงใยใดมันไม่มีสำหรับเรา ความพอใจในขันธ์ห้าไม่มีสำหรับเราต่อไปนี่เป็นธรรมวิทยะ ทำได้แล้วหรือยัง ใช้จิตใจใคร่ครวญใช้ปัญญาใคร่ครวญไว้เสมอเสมอ ข้อดีสามวิริยะความเพียรนี่อารมณ์เป็นเครื่องต่อสู้ การที่เราจะหักห้ามอารมณ์ใจไม่คบกับกิเลสเป็นของยาก เพราะอารมณ์จิตมันมีอยู่เสมอ มันรักใคร่อยู่กับกิเลสมานาน นี่เวลาที่เราจะจากกันทั้งๆที่กำลังรักก็ต้องใช้ความเพียรเข้ามาหักห้ามอารมณ์จิต คือเพียรละความชั่วเพียรประพฤติความดีเป็นอันดับแรก เป็นองค์ของพระโสดาบัน นี่เพียรละขันธ์ห้าว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เพียรละขันธ์ห้าของเราด้วยเพียรละขันธ์ห้าของบุคคลอื่นด้วยเพียรละอะไรทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียด้วยเป็นองค์ของอรหันต์ นี่เราต้องใช้ความเพียรอยู่ๆเฉยๆให้มันเกิดขึ้นนะมันไม่ได้ นี่คนที่จะบรรลุมรรคผลได้ต้องทำแบบนี้ ข้อที่สี่องค์สมเด็จพระเยซูตรัสว่าปีติคือความอิ่มใจ ขณะใดที่เราใช้ความเพียรเข้าปราดประหารความชั่ว ขณะนั้นความชั่วถอยหลังไปจากจิต อารมณ์ที่จะคิดสร้างความชั่วคือทำลายศีลฝ่าฝืนคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยได้ความสงสัย อารมณ์ที่คิดว่าเราจะไม่ตาย และอารมณ์ที่ทำลายศีลไม่มีสำหรับเรา เวลานี้ทำเบื้องต้นของเรามีพร้อมแล้วคือมีความรู้สึกเสมอว่าความตายเป็นของปกติธรรมดา คนและสัตว์เกิดมาในโลกมันต้องตายเราไม่หวั่นไหวต่อความตายถือว่าเป็นเรื่องปกติ ที่ไม่หวั่นไหวอะไรเพราะเรามีทุนพอในเบื้องต้น ก็คือมีความเคารพในคุณพระรัตนตรัยมีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะ ไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่ความดีเบื้องต้นเกิดกับเราแล้วความปลื้มปีติเกิดขึ้นว่าอบายภูมิเราพ้นแล้ว เพราะว่าสภาวะอย่างนี้เป็นสภาวะของพระโสดาบัน ถ้าดีขึ้นไปนั้นถ้าความปลื้มตรงนี้มันมีความปกติเกิดขึ้นเป็นปกติ เราก็จับเอาสกายทิฏฐิ ขอโทษ จะว่าไปถึงกรรมฐาน40เสียเรื่อยเพราะมันชิน เอาปฏิกูลสัญญาธาตุสี่นวสีเก้าเข้ามาหักล้างความรู้สึกว่าความสวยสดงดงามของบุคคลและสัตว์ แล้วทำลายความรู้สึกพอใจในระหว่างเพศเห็นว่าสภาวะของร่างกายเป็นมีสภาพเหมือนกับซากศพ มีความเบื่อหน่ายมีความรังเกียจในร่างกายของเราและร่างกายของคนอื่น มีพรหมวิหารสี่หักล้างความโกรธความยำบาดจิตให้อภัยต่อคนที่ทำความผิดอยู่เสมอ จัดไปอภัยทานอันนี้ทรงตัวขึ้นมาได้จิตใจก็มีความเอิบอิ่มใจมีความปลื้มใจเป็นตัวปีติในโพชฌงค์ ในที่สุดปีติก็ไปจบลงตอนที่ละขันธ์ห้าละกายของเราละกายของคนอื่นและละวัตถุทุกสิ่งทุกอย่าง นี่ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยสติธรรมวิทยะวิริยะเป็นเพื่อนประคับประคองช่วยกันจัดทำปีติจึงจะเกิดขึ้นมาได้ นี่ข้อที่ห้าองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าปัสสัทธิความสงบ ใจและก็สงบอารมณ์ ก็เป็นความจริงแล้วถ้าเราทำได้มาตามลำดับ เมื่อเรามีจิตรู้สึกว่าความตายมีแน่สำหรับเราเราไม่หวั่นไหวในความตายมันก็เป็นความสงบ เราไม่สงสัยในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเชื่อกฎของกรรมอารมณ์มันก็สงบ เรามีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์อารมณ์มันก็สงบ จิตใจก็สงบ อารมณ์มันก็สงบไม่มีความวุ่นวายแต่ก็ยังมีอยู่ยังมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงเล็กน้อย ก็ตัดมันเส้นด้วยสกายทิฏฐิแล้วก็อสุภกรรมฐาน แล้วก็ตัดเส้นด้วยพรหมวิหารสี่อารมณ์ก็สงบมากขึ้นก็ยังมีอารมณ์ซ่านอยู่ ตอนนี้ก็เชื่อองค์สมเด็จพระบรมครูตัดเสียหมดเลยคือตัดราวกายเราและกายของบุคคลอื่น ไม่ยินดีในกายของเราไม่ยินดีในกายของคนอื่นไม่ยินดีในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกตามแนวมหาสติปัฏฐานสูตร ตอนนี้จิตสงบจริงๆรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดในโลกเป็นของธรรมดาทั้งหมด ถ้าปฏิบัติได้อย่างนี้อารมณ์ก็สงบตามที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตตรัสว่าเป็นปัสสัทธิ ความจริงพูดไปพูดมาก็ยันของเดิมมันก็ของเก่า มาข้อที่6พระองค์ว่าสมาธิคือความตั้งใจมั่น คือการทรงกำลังใจว่าเราจะทำลายสังโยชน์ทั้ง10รายการให้พินาศไป จะไม่ยอมให้กำลังใจของเราเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม ตั้งใจแล้วก็คลำดูว่าสังโยชน์ตัวที่หนึ่งได้แก่อะไรคือสกายทิฏฐิ แต่กายทิฏฐิตัวหลงว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราจะไม่มีในกำลังใจของเรา เราจะมีความมั่นใจไว้เสมอตั้งไว้เสมอว่าอารมณ์อย่างนี้จะไม่มีในความรู้สึก จิตใจของเราจะยอมรับนับถือตามความเป็นจริงสิ่งใดที่มันเปิดมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด เราจะทรงอารมณ์นี้ไว้ไม่ยอมให้คลายตัวอันนี้เรียกว่าสมาธิ แล้วก็เราคิดไว้เสมอว่าทรงกำลังใจว่าเราจะไม่ติดร่างกายของเราไม่ห่วงใยร่างกายบุคคลอื่นไม่ติดในทรัพย์สินใดๆทั้งหมดในโลก ทรงอารมณ์ความรู้สึกอย่างนี้ให้มันอยู่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ อย่างนี้เรียกว่าสมาธิชั้นสูงคือตัวบรรลุโพชฌงค์ก็ต้องว่ากันอย่างนี้แหละ ข้อที่7อุเบกขาความวางเฉย อย่างนี้เขาเรียกสังขารุเปกขาญาณ ไม่ใช่ว่ามานั่งวางเฉยเขาด่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ขี้เกียจด่าตอบ เขาว่าก็ไม่เป็นไรโกรธเหมือนกันแต่ขี้เกียจว่าตอบ แต่จิตใจยังว่าง่ายยังถือว่าถ้าโอกาสมีเมื่อไหร่เราจะตอบแทนเมื่อนั้น อย่างนี้เขาเรียกขันติอด ไอ้ขันติอัดไม่ใช่ขันติอดยังไม่ใช่อุเบกขา อุเบกขาจริงๆก็เฉยมันทุกอย่าง เอาเวทอารมณ์ใดที่มันมีความสุขเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ของโลกก็วางเฉยถือว่านี่มันไม่ใช่ตัวจริงมันไม่ใช่ตัวแท้ ไม่มีอะไรแน่ไม่มีอะไรนอน อารมณ์ใดที่มันเป็นความทุกข์เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ไม่มีความหวั่นไหว โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านมุ่งเอาสังขารุเปกขาญาณ คือวางเฉยในขันธ์ห้าเสียหมด เพราะปรากฏว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีขึ้นนั้นมันเป็นของธรรมดาที่เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงมันได้ อะไรล่ะความแก่เกิดมาเกิดขึ้นแล้ว รู้ว่า ชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะใจเรายึด แต่ว่าถ้าใจเราไม่ยึดยอมรับนับถือตามความเป็นจริง ไอ้ความจริงของมันอย่างนี้นั่นก็คือความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ก็เพราะว่าเรายึดถือมัน แล้วก็วางมันเสียเลยขันธ์ห้าเกิดแก่เจ็บตายตายช่างมันเลิก ขันธ์ของเราร่างกายของเราร่างกายของบุคคลอื่นไม่สนใจอะไรทั้งหมดเป็นอุเบกขาวางเฉย มันจะป่วยไข้ไม่สบายก็เฉย พอที่สุดถ้ามันจะพังก็เฉยคือไม่ต้องการมันอีก เมื่อเฉยโดยไม่ต้องการอีกอารมณ์มีต้องการอย่างเดียวอยากจะให้พ้นขันธ์ห้านี้ไป ขึ้นชื่อว่าสภาวะทั้งหลายที่เป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่ต้องการมีสำหรับเรา อรบรรดาท่านมโยคาวาจรทั้งหลาย สำหรับการแนะนำในโพชฌงค์เจ็ดในมหาสติปัฏฐานสูตรสำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปก็ขอทุกท่านสร้างกำลังใจทรงกำลังใจให้เป็นปกติ พิจารณาธรรมในโพชฌงค์ทั้งเจ็ดรายการแต่ความจริงไม่ควรจะทำเฉพาะวันนี้วันเดียว โพชฌงค์ทั้งเจ็ดรายการนี้ทรงอยู่กับในกำลังใจของท่านผู้ใดท่านผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้เข้ามาถึงบรรลุมรรคผลได้โดยง่าย